สวัสดีค่ะ อะไรจะเกิดขึ้นถ้ากิจกรรมของ BLACKPINK จบลง คลิปนี้มาส่องบทสัมภาษณ์ตอบคำถามของลิซ่าถึงเรื่องราวแผนในอนาคต ว่าหลังจากที่ทำกิจกรรมของ BLACKPINK จบลง สมาชิกแต่ละคนรวมถึงตัวของเธอจะเป็นอย่างไร จากบทสัมภาษณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมานิตยสาร Rolling Stone ได้เปิดเผยบทสัมภาษณ์ของสมาชิกวง BLACKPINK ที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับทางนิตยสารขึ้นปกเล่มล่าสุด ซึ่งในส่วนของลิซ่าเธอยังได้แชร์มุมของเธอ เกี่ยวกับอนาคตว่าจะเป็นอย่างไรหากไม่มี BLACKPINK แล้ว โดยคำถามนี้ได้เริ่มขึ้นว่าคุณเคยคิดไหมว่าอะไรจะเกิดขึ้นถ้าการทำกิจกรรมของ BLACKPINK จบลง ลิซ่าได้ตอบว่า ฉันคิดว่าพวกเราไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้กันด้วยซ้ำ แต่พวกเราก็เคยพูดกันเล่นๆว่า พี่จีซูจะไปอยู่ฮาวาย และฉันจะกลับไปอยู่ที่ประเทศไทย แต่ว่าฉันไม่อยากคิดถึงตอนจบเลย มันคงเป็นอะไรที่เศร้ามาก วันหนึ่งพวกเราอาจจะแต่งงานหรือทำอะไรประมาณนี้ แต่ว่าตอนนี้ฉันเห็น Spice Girls ที่ออกมาจัดคอนเสิร์ตรวมกันอีกครั้ง ฉันก็สงสัยนะคะว่าพวกเราจะสามารถทำแบบนั้นได้ไหมนะ ถึงตอนนั้นฉันจะยังเต้นได้เหมือนกับตอนนี้ไหม ฉันหมายความว่าถ้า BLACKPINK จะไม่อยู่ไปอีกสิบปีหรอ ซึ่งถ้าถึงตอนนั้นพวกเราคงอายุใกล้สี่สิบกันแล้ว และนี่ค่ะก็เป็นบทสัมภาษณ์ถึงเรื่องราวแผนในอนาคตที่ยังมาไม่ถึง อย่างไรก็ตามที่กำลังจะมาถึงแน่ๆคือการคัมแบ็กของสาว BLACKPINK ซึ่งคาดว่าจะมาในปีนี้อย่างแน่นอน เพราะสื่อเกาหลีรายงานกันรัวๆน่าจะออกอัลบั้มใหม่ในเร็วนี้ อีกทั้งสมาชิกบางคนก็เริ่มบอกใบ้ถึงการคัมแบ็กที่เป็นไปได้อย่างที่เจนนี่บอกใบ้ในช่อง YouTube ของเธอ เราจะกลับมาเร็วๆนี้โปรดรอ ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ อัปเดตสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่อง PAK DANG กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ